สวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีจ้า
เฮ็ดตัวเนาะสิเฮ็ดแบบนี้ก็ได้
โอ้ ยเบิ่งยายเราเทโอ้
ดอกเห็ดกับ
ดอก
ย
ขามาโคตรแท้
โพดโพ บายแนวว่าซั่น
ได้มือนึงเนาะ
หมู่หนึงบ่แม่นี่
อืม
คนคนหาว่าท่านหลายบ่ครับ
โอ้ ยมาดอกงามแห้งแท้เบิ่งเด้อ
เนาะ
โพดเหลือโพดเหลือ เอามาโซ่เออจุ
โหนดอกงามๆโอ้ย
เดี๋ยว
ยังว่าไปบางเที่ยงอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะอัน
แต่มันคงเมียคงมาสิได้หน่อยเนาะ
มือนี่ไม้นี่
อ้าวไอ้ กาหันหน้ามา
อ่ะอ่ะ
อยู่ห้องน้ำไว้
ผลงานยายกา
เอ้ย
เอ้ย ผลงานยายกายังเขาอัดวิดีโอตั้งแต่เริ่มต้น
พูดนะโอ้ยอันนี้ก็ เมืองในเห็ด
โอ้ my
แต่เอาด้วย
ทั้งเฮ็ดทั้ง
god เอาเห็ดมาขายพี่น้อง
หาผู้ขายเห็ดผู้หางหนู
ตายแล้ว พี่น้องเอ้ย
นี่นี่ต้นนี้กำลังมี
พูนพูนยายเราไปเก็บมา
โอ้ยรุ่น
โอ้ยโผดหลาย
พูดนะโอ้คนพักกันเห็ดนั่น
ไม้นี่เดี๋ยวเฮาสิไปเบิงเด้อไม้นี่สิเป็นจังได ไอ้ท็อป
เดี๋ยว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 
อืมปวดเหลือปวดเหลือเก่งแฮง
โอ้ยหลุดออกซ้ำ เวียกโรงเรียนมีบัด
เบิ
ไปสอนนักเรีย่น
งเนี่ยพี่น้อง
สอนนักเรียนจังไดวันอาทิตย์
นี่แต่ดอกใหญ่ๆพุ่นขามัน
เฮ็ดงานเพิ่นเสียนเฮ็ดอันนั้นผ้าป่า
นี่โพดเหลือโพดเหลือ เบิ่งเนี่ย
โอ้ดอกเห็ดงามแฮงเนาะ
โอ้ยดอกเห็ดงามแฮง
บ้านเฮาคือสั่นๆขลอกที่เหลียเนาะ
สิไปแต่งหยังไว้เตรียมของไว้ใส่ผ้าป่า
อันนี้เห็ดไข่เบิ่งเนี่ยมีแต่เห็ดไข่เด้นี่
เอามาเหมิดระบ่จงไว้บ่ล่ะ
พุ่น <laughs> เห็ดไข่เบิ่งเนี่ย
ที่แม่อยากถ่ายรูปยายแล้วเก็บ
โพดเหลือ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
พอแล้ว
จน
พอเห็ดปวก
ยางบ่ระวังจนเหยียบว่าหั่น
ใส่ โอ้ยมาดอกงามแห้งแท้ ดอกใหญ่ ดอกงาม
โอ้มาอ่างนี่กูแท้เลยสิวาย
โอ้แต่งถูบ่จัก
เจ้าจนบลาบแล้วแต่งตัว
แต่งตัวบ่จัก เดี๋ยวเด้อเบิ่ง
มื้อนี้มาหาเห็ดปวก
พูด
หมู่สามหมู่สาม
พูด พูด
ถ้าเบิ่งขาความยาวของขา
เบิ่งขาคนยาวๆเฮา
ก้นในหอดขาเบิด
เอาให้สุดเด้อบาน
เอาให้สุดเด้อรอบนี้
แข้งแข้งหักเครื่องหักกลาง
เอาเด้อเอาเด้อมันจะเอาคืนบาดนี้
พูนวานเสาโทรเลข
โอ้ย
ขาดซะเนาะ
โอ้
อืม
โอ้เป็นศอก้
โอ เป็นสโอ
มึงเนี่ย
ขาด้หน่อยนึง
ขาขาด
โอ้ย มึงมึงดอกเห็ดมึงเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่
โอ้ยผงมัน
อยู่เลิกๆกู
เลิกแห้ง
จะสีทุบเสียม
โอ้
อืม
แต่งตัวเราบ่ทั้งนั้น
ข้าปากข้าคิ้วเหรอวะที่
แต่งตัวเราบ่จ้า มาเด้อเร็วๆเด้อ
ตอนเนี้ยแหงอยู่
ทอดเนื้อแห้งไว้ทากินเนื้อแห้งละสั่น
เอาให้สุดเลยต้นลำบากนี่
โอ้ย
โอ้ยมันสูดขามันแน่เนาะ
มันยาวเฮียงยาย
เขาหลายอยู่ สวีมาเขาอันซ้ำหนึ่งพุ่น เออ สวีว่าให้จังไดล่ะสิกินเหมือนมาเขาเพื่อบักหลายหนึ่งว่าหัน
ได้บ่ได้บ่รับประกันเด้อมาหากินข้าวปลาเบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าบาดเบิ่งนี่เบิ่งนี่จะเบิ่งดอกเห็ดดิแหน่เบิ่งดิ
สองดอกห้าสิบ
เอาไปที่เก็บบานนี่
โอ้
แหน่
โอ้ยใหญ่แห้ง ดอกนี้แบบใหญ่มากเลย เอาได้แล้วนิดนึง
ปูแล้วมันปูแล้วตัวนี้
มือนี่ นานเดเดี๋ยวเราต้อง
เพิ่งบอกผมว่ามาจ้ะเนาะ
เอาใส่ถุงไว้ โอ้ย ดอกใหญ่แห้ง
ดอกแบบงามที
ตรงเนี้ย เออ
งามแห้ง
เจ้าข้าตัว
ขายาวแห้ง
โอ้ยว่ามันบ่งไฟ
อืม
เจ้าคือ
นี่ว่าสิย่างเขาก็เบิ่งอยู่ว่าบ่พอ
ทำอะไรคะ
หยุดหยุดลักเห็ดเนี่ยน่ะ
นั่น
ได้ไลฟ์บ่ค่ะ
คนคน โอ้พ่อใหญ่เราได้
โอ้หมานวะครับ
โอ้มาบ่ค่ะ
อืม
เนี่ยแล้วเคลียร์ไว้
โอ้ยแล้วเอาเอา
แล้วเคลียร์ไว้
แล้วเอา
โอ
ดอกมันมึง้เนี่ย
เอาไว้
อืม
ที่ขาสองมันมี
ยายเราคอยกลเอา
อืม
เห็ดปวก
ปล่อยคนหนอนจะไหนงาม
เห็นไหมเห็นดอกบอโอ้ยหมูรูมีรีพูน
นั่น เห็นบ่น่ะ มันหัด
อืมมันได้หา
พูนอ๋อ
อันเฮ็ดนี่ บ่เฮ็ดอันเฮ็ดเปล่ามันใส่กัน
เอ้ยเคลียร์ก่อนเทียไม่ยืนจักดอก
ผู้ให้กำลังใจ
เอาเอากับพวกกวางมาได้เนาะก็เอามาหนีมา
อืมมึงท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมค่ะ
หนีเนาะ เป็นหลายเนาะ
อ้าวยืนทำ
บ่เด้
เอาพวกกวางไปเลย
ซุ้มนี่มันก็บ่
ท่านผู้ชมค่ะ
นั่นงุมนึง
โอ้ บางแน่เคลียร์น้ำดากเลย
เคลียร์น้ำดากน้ำก้น
ประมาณนี้
อืม
เทือมันเหลือ
มานี่มานี่โทษทีคันมันออกเปียไป
อื ม
เหลือดอกคันละฮะ
นี่มันมา
เออ
คุณน่ะฟังเอา
แต่ว่าเพิ่นเอามุ่นได้ปุ้ยแล้วเนาะ
มันสิหมด
เบิ่งเบิ่งแล้วได้ได้ได้เบิ่งเต็มกระตา เต็มถุง
เป็นยางไม่เห็นได้สิเหยียบ
เอาของงัดทั้งใส่
ดูดิ
เออกะงัดเอาหั่นละ
พวกขึ้นคาดบัดนี้
เห็น
สมมุติว่า
ตะพับ
ไหมพูด
ผ่านสายงัดเลย
จับสู้จักดอกกันนะของไม่ใหญ่นี่
ดูหลาย
ฮะ
เดี๋ยวผมขอโซ่อันวิดีโอได้ไหม
แห้ง
เอาครับนี่ครับ
โอ้โห
ปวด
เบิ้ง
ตามหลาย
เบิ่งของเรา
มันจะงาม
ดอกแหน่เห็นว่า
น่ะดอกสวยม
นี่
จับหลายดอกเนี่ยคุณแล้วเราจับเอง
าก
ไม่ยยกให้ข้าเจ้าถ่ายรูปนี่
เราจับเอง คุณ
เออ
โอ้ยสุดยอด
ซูมซูมเข้าใกล้ครับ
สามร้อยห้าสิบเราขาย
มีแต่รุ่นเดียว
โอ
ได้รอบ
ป๊า
บ่มีบาน
้ย
ดงามแห้งอ่ะ
เราจะขาย
งาม
ขาขา
มีแต่สั่งยัง
แฮง
ศอก
ว่าเดี๋ยวนี้นะ
สามร้อยห้าสิบผมแม่
นะครับ
มันคือว่าสามร้อย
บ่เด้
อืม
เอาเอาเอาไปอัดนี่ไปอัดศูนย์
อืมอัด
นี่แมนเบิดเลย
โอ้ฉันพวกเขาเจ้าเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไม่หรอเนาะ
ของนี้คือสิบ่มีเนาะ
พวกสิเอาไปอัดศูนย์น่ะ
นี่นี่
นี่
อืม
ดอกสวยๆโอ้ดูดิเห็นไหมเห็นยาย
มันมออันนั้น
อืม
สิให้เบิ่ง
อืม
เฮ้ย
สี่เป้าสี่เป้า
เฮ้ยแล้วเราเอาวงเรา
<laughs> เจะของไม่วาสนาได้พอขึ้นมา
แล้วคอยเอาเด้อ
เอาคือว่าเคลียร์ลงไปหันนี้เลยคงย่างอยู่หันนะคันคู่คงย่าง
นั่นแล้วได้เบิร์ดขาเด้แล้วคอยเอานี่
มันสิออกไปอยู่บ่
นี่ทุกคนวิธีเอาเอาแบบนี้นะจ๊ะ
อืมต้องหาไฟพร้อม
นาน หักไปพร้อมนานได้แล้วได้แล้ว
เออก็ ขันเห็นมูลเอาเขาเนี้ยกะใส่กระตาขึ้นมาฝังไว้
เอ้ย โอ
อื้ ม
จังสั้น
เกิดเป็นกินเป็น
อืมสวยมาก
พวกแม่นมันมีออกอยู่ผมไปเนาะ
โอ
หอมใหญ่ยังสิล่ะ
้
แม่นอยู่ครับอยู่อันขี้ดินทรายก็
มันแปลน
นี่ของขี้ดินทรายของยายเรา
บ่ค่อยหมู่ใหญ่บ่คือดินดำเนาะ
มันแปลน
ดอกแบบสวย
ขาวงาม
อืม
ดอกใหญ่พร้อม
ได้
มันขา
ขายาว
ท่อน
เงา
โอ้สุดยอด
ลูกซ้ายมาก็ได้ซ้ำกัน
โอ
นอน้อันแม่ว่าสั่นเอาให้พี่น้อง
อืม
สวย
น้องมาเขาก็เมียตาเศร้าเขาก็
โอ
เอาห้าหกโลบ่
้ สวยแฮ
ทันพวกอัดบ่น้อ
ง
อัน
อีอันนั่นมันได้ขาวแบบนี้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ อันเพราะว่าอันนี้เขาจองคือกันเดี๋ยวผมจะไปถามไอ้สวีให้
นี่
อืม
เออ แม่
อืม
เดี๋ยวผมจะโทรบอกบักหนุ่ยเราได้เท่าไรก็ได้
โอ้เสียงไฟทีวี